สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับ คลิปนี้จะวิเคราะห์ รู้ทันดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ อยากจะรู้ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นกับดวงของคุณบ้าง เรามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นยังไงก็แล้วแต่หลังจากชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะรับข้อมูลข่าวสารหรืออัปเดต เอ่อ เรื่องของดวงนะคะชะตาได้อย่าง เอ่อ ไม่ผิดพลาดนะครับ และที่สำคัญท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึก ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี Line ก็คือ horovip slash เจ็ดแปดเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ทิ้งไว้ที่ต้นคลิปนะครับ ยังไงก็จดแล้วก็บันทึกเอาไว้ได้เลยนะครับ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูและค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายจะละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องในเรื่องของรู้ทันดวงของคนที่เกิดในวันอังคารว่าเป็นอย่างไรนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารโดยพื้นฐานคุณเป็นคนรักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบังคับและไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกหรือเซาซีจำจีจำชัย แต่ถ้าทำอะไรก็ทำมันเต็มที่เลย โดยที่ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังหรือคิดเยอะแยะมากมาย ให้ต้องว้าวุ่นใจแต่ประการใด และในชั่วโมงนี้มันเหมือนตัวของคุณเนี่ยเริ่มที่จะมีแรง เริ่มที่จะแอคทีฟ หรือเริ่มที่จะทำอะไรด้วยความสามารถของตนเอง อาจจะมีช่องทางและโอกาสใหม่ๆนะครับทำให้คุณรู้สึกว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้จะต้องทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างทำเรื่องบางอย่าง ถ้ามันเป็นเรื่องของธุรกิจ เป็นเรื่องของอาชีพ เป็นเรื่องของงาน นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องได้เริ่มต้นนับหนึ่งนับสองนับสามกันเลย ในช่วงเดือนนี้เลยนะครับ ฉะนั้นการที่คุณจะเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองนับสามในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจ ผมมั่นใจว่าโอกาสนะครับที่คุณจะได้ทำแล้วก็ลงมือทำเนี่ยโอกาส มันจะเป็นความสำเร็จหรือโอกาสที่มันจะทำให้คุณ มีโอกาสที่จะได้ต่อยอดในเรื่องเรื่องอื่น ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานหรือธุรกิจเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยสตอรี่ของคุณคือชอบทำงานอิสระ ไม่ชอบที่มันมีงานหรือทำงานอยู่ในกฎในระเบียบในข้อบังคับต่างๆ ซึ่งคุณก็จะทำได้ไม่นานที่สุดแล้วก็ต้องหางานที่มันเหมาะกับดวงชะตาของตนเอง แต่ในชั่วโมงนี้งานของคุณมันอาจจะต้องเป็นงานที่ outdoor หรืองานที่จะต้องเดินทางนะครับไปที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ซึ่งลักษณะในเนื้องานของคุณมันจะเป็นแบบนี้ และสตอรี่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยมันอยู่ยาวจนถึงต้นปีหน้าเป็นอย่างน้อย ฉะนั้นในเรื่องของเนื้องานในเรื่องของธุรกิจหรือเอ่อเอ่อรายละเอียดเกี่ยวกับงานของคุณเนี่ยอย่างน้อยก็จะต้องออกไปพบปะผู้คนออกไปเอ่อเจอคนนู้นคนนี้เจอลูกคงลูกค้าบ้าง แต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอย่างแน่นอน ฉะนั้นหากคุณ อยากจะมองหาโอกาสและก็ช่องทางใหม่ๆในยุค New Normal นี้โอกาสที่คุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เกิดขึ้นได้รับรู้แล้วก็ได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับ หากมองถึงในเรื่องของธุรกิจอาชีพและก็การงานแล้ว ก็ต้องมาโฟกัสในเรื่องของการเงินดูบ้าง ว่าการเงินของคุณเป็นอย่างไร ก็ต้องมองเลยว่าคนที่เกิดในวันอังคารตอนนี้ตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ยถือว่าดี ช่องทางในการที่จะได้เงินมาเนี่ยมันมีหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะช่องทางจากการทำงานประจำหรือทำงานเสริมหรือทำงานฟรีแลนซ์งานอิสระต่างๆ นั่นคือช่องทางที่คุณจะได้เข้ามา แล้วก็มันมีโอกาสที่จะมีช่องทางใหม่ๆ เกิดขึ้นด้วยจากสิ่งที่คุณได้รับมาในก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จะมีโอกาสที่จะได้ช่องทางใหม่ๆ และที่สำคัญคือตอนนี้คุณมีโอกาสด้วยที่จะได้รับการช่วยเหลือ จากใครบางคนจากผู้มีศักยภาพ ผู้มีบารมีหรือผู้มีมีความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเอ่ยปากนำโปรเจกต์นำโครงการต่างๆเนี่ยไปคุยนะครับไปอธิบาย ผมมั่นใจว่าการลงทุนหรือการลงหุ้นหรือจะช่วยเหลือ ให้ทุนมา สามารถที่จะทำงานเดินหน้าต่อไปได้ในเรื่องธุรกิจในเรื่องของอาชีพของคุณ ฉะนั้นช่องทางตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่คุณมีโอกาสนะครับที่จะได้เริ่มต้นทำและโอกาสที่มันจะได้เงินได้ทรัพย์ หรือเอ่อได้รายได้เข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นตำแหน่งการเงินของคุณในชั่วโมงนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดี ฉะนั้นตำแหน่งที่ดีมันก็เลยทำให้การเงินของคุณดีตามไปด้วย ฉะนั้นความสามารถมาจากความขยันความอดทน ความมุมานะพยายามต่างๆของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงนี้ ถือว่าทำแล้วไม่เสียเปล่าทำแล้วให้คุณทำแล้วได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างที่คุณรอคอยอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักดูบ้างสำหรับคนที่มีครอบครัว คนที่มีคู่ครองคู่ชีวิตอยู่แล้ว ผมมั่นใจว่าดูเหมือนว่า <coughs> คู่ครองคู่ชีวิตของคุณเนี่ยจะมาเป็นแขนเป็นขา หรือจะมาช่วยเหลือคุณในด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าเป็นในเรื่องของเนื้องานก็สามารถที่จะมาเป็นแขนเป็นขาคือมาช่วยเหลือในเรื่องของเนื้องานของคุณได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนคุณอาจจะได้โอกาสที่จะมีทุนจาก แฟนคุณจากคู่คุณมาลงทุนในธุรกิจหรือในงานที่คุณเพิ่งจะเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นหากใครมีคู่ครองคู่ชีวิตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ช่วงนี้ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ถือว่าเดินหน้าพยายามประคับประคองให้สิ่งใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นใหม่ๆ ในเรื่องของงานธุรกิจหรืออาชีพของคุณเนี่ยเดินหน้าก้าวต่อไปได้ ความรักของคุณในชั่วโมงนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นคนโสดหรือคนที่เพิ่งจะเปิดใจนะครับ หรือคนเพิ่งจะศึกษานิสัยใจคอในเบื้องต้น ถือว่าในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ดีมาก หมายความว่าอาจจะมีการช่วยเหลือในเรื่องราวใดๆในเรื่องราวหนึ่งก็ได้นะครับ ถือว่าความรักของคุณในชั่วโมงนี้ลงตัวเป็นการพิสูจน์ให้คุณได้รับรู้ว่าคนที่คุณ จีบหรือคนที่คุณ <coughs> เปิดใจ กับคนคนนั้นน่ะเขาหรือเธอเต็มที่กับคุณในช่วงตรงนี้มากน้อยแค่ไหน นั่นหมายความว่าคุณการันตีได้เลยว่าคนที่คุณเลือกในชั่วโมงนี้จะมาช่วยเหลือคุณในด้านใดด้านหนึ่งอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆที่จะทำให้สิ่งที่คุณทำในวันนี้เดินหน้าประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียว ฉะนั้นกำลังใจจากคนรักคนที่เป็นคนพิเศษเนี่ยมันจะทำให้คุณมีพลังและมีบารมีมีอำนาจในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในระยะเวลานี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ถือว่าลงตัวมากเลยทีเดียว ส่วนตำแหน่งในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องมองว่าตำแหน่งโชคลาภของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ มันน่าจะมาจากในเรื่องของการงานแล้วก็โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงบ้าง แต่เป็นการเสี่ยงแบบเล็กๆ แต่โชคลาภใหญ่ๆเนี่ยผมโฟกัสไปที่เรื่องของเนื้องานมากกว่า ซึ่งถือว่าในชั่วโมงนี้ คนวันอังคารทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยทำงานเพียงแค่จ็อบเดียว หรือทำงานเพียงแค่หน้าที่เดียว อาจจะทำงานได้หลากใหญ่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แสดงว่าโชคลาภมันอาจจะมีงานมากกว่าหนึ่งอย่าง มากกว่าหนึ่งอาชีพ มากกว่าหนึ่งจ็อบ แสดงว่าในเมื่อมีโชคลาภจากการทำงาน การเงินรายได้ผลตอบแทนความรักมันก็น่าจะลงตัวเป็นอย่างดี ฉะนั้นโชคลาภอาจจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเพียงเท่านั้น แต่โชคลาภอาจจะหมายถึงในเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรา การเงินที่จะได้มา การเสี่ยงโชคที่จะมีเข้ามา หรือแม้กระทั่งความรักที่สดใสนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นต้นไป ถือว่าในชั่วโมงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร ถือว่าลงตัวอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในช่วงนี้ อาจจะมีปัญหา <coughs> ความไม่ลงรอยอยู่บ้างสำหรับคนที่เอ่อเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง อาจจะติดขัดความคิดความอ่านจะไม่ค่อยตรงกัน หรือทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกกังวล หรือว่ารู้สึกเอ่อเป็นทุกข์ใจนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นญาติของคุณ ถึงแม้จะมาพูดยังไงก็แล้วแต่ ขอให้คุณตั้งหลักแล้วก็คุณยึดมั่นในสิ่งที่คุณทำ ถ้าเรื่องเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ผมมั่นใจว่าคนรอบข้างจะพูดยังไงก็แล้วแต่เขาไม่ได้รู้ว่าเอ่อเรามีเป้าหมาย มีจุดหมายอย่างไรนะครับ แสดงว่าเขายังไม่เห็นภาพตรงนี้ ก็อย่าไป ซีเรียสหรืออย่าไปเอาน้ำหนักของคำพูดของคนอื่นน่ะมาทำให้ตัวของเราบั่นทอนในเรื่องของการเดินหน้าไปสู่เป้าหมายของชีวิต ฉะนั้นคุณอยากทำอะไรในชั่วโมงนี้ คุณทำไปได้เลย และเชื่อว่าผลลัพธ์ที่มันจะได้หรือผลลัพธ์ที่มันจะออกมาเนี่ยมันทำให้คุณหายเหนื่อยนะครับกับสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณที่จะพิทำแล้วก็สิ่งที่คุณที่ตั้งเป้าหมายไว้ ผมว่าระยะเวลานี้ไม่นานหรอกครับ ผมว่าอย่างน้อยต้นปีเนี่ยน่าจะเห็นผลลัพธ์ในตรงนี้ของคุณได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดในวันอังคาร ขอให้เริ่มต้นในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะ สุดท้ายนี้แล้ว ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ